เรื่องย่อนวนิยายเคยได้ยินไหม มีคนประเภทหนึ่งในโลกนี้ที่แม้จะไม่มีการติดต่อใดๆมากมาย และเพียงแค่คิดแวบเดียวก็สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้มากมายดวงตาของพวกเขามีความสามารถในการทะลุผ่านไปยังอดีต เพื่อชี้แจงปัจจุบันและทำลายม่านแห่งอนาคต พวกเขาสามารถเห็นสิ่งที่คุณเห็นผ่านตา ดมสิ่งที่คุณได้กลิ่นทางจมูกลิ้มรสสิ่งที่คุณลิ้มรสผ่านลิ้นของคุณ และยังสามารถรับรู้สิ่งที่คุณคิดผ่านหัวใจของคุณ คนแบบนี้เรียกว่าคนมีจิต เรื่องย่อนวนิยายโดยบังเอิญ ขิ้นมูเคยเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการที่นี่ครั้งหนึ่งเขาเคยคุยกับลิวเชิน นอกจากนี้เขายังได้ชิมชาโบราณบนภูเขาอมตะ มันพ่ายแพ้ทุกยุคทุกสมัยและหยิ่งยโสและบทขยี้โลก เมื่อเขากลับมาจากโลกแห่งจินตนาการในฐานะชายที่แข็งแกร่งที่สุด เขาได้กลายเป็นเทพเจ้าของมนุษย์ในโลกนี้ ในยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวเขาปกป้องการกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีสูงสุดของขิ้นมูต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าพันธุ์มนุษย์ถือว่าขิ้นเป็นชื่อประจำชาติและเคารพขิ้นมู เป็นบรรพบุรุษไม่กี่ปีต่อมาขิ้นมู ปรากฏตัวบนโลกของบรรพบุรุษมนุษย์โดยดึงเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดสีชมพูและหยกเหมือนนางฟ้า ในเวลานี้ตัวตนของขิ้นมูไม่ใช่ว่าเมกาตรอน เป็นบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นเพียงพ่อของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆเขา เรื่องย่อนวนิยายเธอตัวแทนอันดับหนึ่งของโลก เป็นสายลับเหนือธรรมชาติแบบสองสาย หลังจากผ่านการเกิดใหม่เขาก็กลายเป็นของเสียจากกรรมพันธุ์ชั้นสามและหลอดน้อยสำรวย จากนั้นเป็นต้นมาเศษวัสดุก็กลายเป็นอัจฉริยะ และเขาฝึกฝนเป็นพันพันไมล์ในหนึ่งวันและเครื่องมือการกลั่นแร่แปรธาตุก็เข้ามาอยู่ในมือ และกลุ่มสัตว์ร้ายก็ก้มลงกราบ แต่ทั้งหมดเกี่ยวกับการถูกบังคับให้แสร้งทำเป็นผู้ชาย ถ้าเขาประกาศชัดเจนว่าเป็นผู้ชาย เขาจะก่อคนชั่วให้เหมาหรือเปล่า จากนั้นเป็นต้นมาลอร์ดเกาเล้งผู้ลึกลับก็กลายเป็นทาสที่ไล่ล่าภรรยาและทาสของเขา เกมไล่ล่าที่สูสีระหว่างทั้งสองอขีด เรื่องย่อนวนิยายหลังจากข้ามไปสู่โลกที่อมตะและปีศาจออกอาละวาดขิ้นเฟงก็ธรรมดาเขาคิดว่าหลังจากเข้าร่วมไทฉวนจงแล้วเขาทำได้เพียงปกป้องกูเฟงที่ไร้คนขับ แต่ฉันไม่เคยอยากได้ระบบลงชื่อเข้าใช้โดยไม่ตั้งใจ ตราบใดที่คุณลงชื่อเข้าใช้ในที่ต่างๆคุณจะได้รับรางวัลมากมาย ดิง อาจารย์ลงชื่อเข้าใช้ที่ Tibetan Scripture Pavilion และรับ Primordial Chaos Sword Body เรื่องย่อนวนิยาย วันหนึ่งหลานสาวตัวน้อยของฉันถามฉันว่า คุณย่าทำไมคุณแต่งงานกับคุณปู่ ฉันตอบโดยไม่ต้องคิดว่า เพื่อทำให้เหอหยูเสียใจ หลานสาวของฉันไม่เข้าใจ คุณหมายความว่าอย่างไร เพื่อให้เข้าใจ เราต้องย้อนกลับไปตอนที่ฉันอายุ5 ขวบ เรากำลังเล่นในบ้านด้วยธีมของงานแต่งงานแบบโบราณฮียูยกผ้าคลุมหน้าของฉัน ฉันขยิบตาให้เขาแต่เขากรีดร้อง แม่มันคือผี ฉันสาบานว่าจะเก็บความแค้นไว้และวันหนึ่งเขาจะเสียใจที่เขายั่วฉัน ฉันวางแผนที่จะทำให้เหออยู่หลงใหลในความงามของฉัน และเมื่อเขาคลั่งไคล้ฉัน ฉันจะไม่แต่งงานกับเขา ฉันจะแต่งงานกับคนอื่น เหอหยูจะร้องไห้อย่างขมขื่นและตกอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง เพราะเขาพลาดโอกาสที่จะได้อยู่กับฉันไปชั่วชีวิต เรื่องย่อนวนิยายเย่แฮงเชงพิการขาทั้งสองข้างและเดินได้ไม่ดี มีข่าวลือว่าเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์และไม่มีใครกล้าจับต้นขาสีทองของเขา เหวินรันไม่เคยเชื่อข่าวลือเหล่านี้ ทุกครั้งที่เขาเห็นเขาจากระยะไกล เขายิ้มด้วยดวงตาโค้งและเต็มไปด้วยความสุข จากนั้นมีคนอื่นพูดว่า ดูที่เหวินรันสิ เขาเสี่ยงชีวิตปีนเตียงด้วยซ้ำ และเอี้ยฮันเซิงเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายก็กล้ายุ่งกับเขา เหวินรันพยายามอธิบายทุกครั้ง เย่ฮันเชงไม่ใช่แบบนั้น เขาเป็นคนดีเย่ฮันเชงได้ยินเข้าและตัดสินใจที่จะแสดงให้แกะน้อยเห็นว่าคนเลวคืออะไร แกะน้อยตัวสั่นด้วยความกลัวและเขินอาย แต่ไม่กลัวและขยะแขยงมันดีและอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ จู่ๆหัวใจของเย่ฮันเชงก็อ่อนลงโดยคิดว่าการเป็นคนดีนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ต่อมาพวกเขาพบว่าเหวินรันตัวเล็กใสถือต้นขาสีทองจริงๆ ตลอดทางทรัพยากรยังคงรวบรวมเส้นทางการจราจรเหมือนจรวด และเย่ฮันเชงก็เป็นคนดีเช่นกันเพียงแต่เขาดีกับเหวินรันเท่านั้น เรื่องย่อนวนิยาย NPC ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกมเสมือนจริง ประเทศเอลฟ์ อวตารของต้นไม้โลก มารดาแห่งธรรมชาติเทพีแห่งชีวิตเอลฟ์ครอบงำ อีฟ อุกตราเฮียนั่งบนที่นั่งเทพเจ้าของเขาและมองไปที่ผู้เล่นด้านล่างด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งดาบและเวทมนต์ Traversing เป็นกิจกรรมทางเทคนิคหากไม่ใช่สำหรับแชนเนลสองโลกและผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ นี่คงเป็นเรื่องราวแฟนตาซีที่จริงจังของดราก้อนซันเดอร์ เรื่องย่อนวนิยายในทวีปเทียนหลานมีร้านเวทมนต์ที่ชื่อว่าออริจินมอโคกที่นี่สามารถทำให้ผู้คนกระอักเลือดได้ในทันที บาร์เผ็ดที่นี่สามารถทำให้ผู้คนต่อสู้อย่างก้าวกระโดด เกมที่นี่สามารถทำให้ผู้คนปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขาได้ นวนิยายที่นี่สามารถทำให้คนเข้าใจเทคนิค ที่นี่มีสินค้ามากมายนับไม่ถ้วน รวมถึงการพักผ่อนความบันเทิง การรับประทานอาหารการฝึกอบรม อ้ออีกอย่างจำไว้อย่างหนึ่งอย่าสร้างปัญหาในร้านเพราะเจ้าของร้านแข็งแกร่งมาก เรื่องย่อนวนิยายลินหยางเดินผ่านระบบและมองไปที่ท้องฟ้าโดยไม่พูดอะไร ทำไมมันถึงปรากฏโดยตรงในโลกฝันร้ายเหมือนโลกที่สมบูรณ์แบบ โชคดีที่คุณสามารถเดินทางต่อไปได้โดยไม่ต้องตื่นตระหนก โลกที่สมบูรณ์แบบ เจ้าแห่งโลกเดียว ท้องฟ้าบังแดด มังกร เจ้าแห่งความลึกลับ แคตตาล็อกแห่งความพินาศ เจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้ โลกแห่งสงครามลินหยางถูกทิ้งไว้ข้างหลังในทุกๆโลก เรื่องย่อนวนิยายนี่คือเกมเหนือมิติที่แท้จริงนี่คือการแข่งขันที่โหดร้ายระหว่างสวรรค์และโลก นิทานเมืองที่น่าขนลุกและน่ากลัว แปลกประหลาดโบราณที่ไร้สาระ มหากาพย์ตำนานแห่งเกลียวคลื่นอันงดงาม การหักมุมที่แปลกประหลาดของแฟนตาซีต่างโลก ฤดูหนาวกำลังใกล้เข้ามาเมื่อคลื่นเวทมนต์ดังขึ้นโชคชะตาเป็นดั่งต้องจากฟ้ามาหาฉัน พยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตนเอง ฉันไม่สามารถช่วยได้ เรื่องย่อนวนิยายใครบอกว่าโลกในเกมเท่านั้นที่มีผลกับโลกแห่งความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริงสามารถส่งผลกระทบต่อโลกแห่งเกมได้เช่นกัน สิ่งแรกที่ลินฉวนต้องทำเมื่อเขาเกิดใหม่และกลับสู่ต้นกำเนิดคือการหาทางเข้าสู่เกมและกลายเป็น NPC ใครบอกว่านักพฤกษศาสตร์ไม่มีพลังโจมตี ดูเมล็ดตูมทรัมเป็ตของฉันฆ่าทุกที่ ใครบอกว่านักพฤกษศาสตร์ไร้ประโยชน์และไม่มีใครต้องการสำเนา ฉันช่ำชองในการฆ่าศัตรูวางกับดักศัตรูและปรนนิบัติ ก้าวข้ามมาเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด ไม่เป็นไรฉันมีระบบอัญเชิญจักรพรรดิ คุณมีอำนาจในการสมคบคิดหรือไม่ ฉันมียาพิษเจียเอ็กเชอร์เล่นงานคุณจนตาย คุณมีราชวงศ์และนายพลที่หาตัวจับยากในโลกหรือไม่ ฉันมีเทพสังหารฮั่นซินทหารและจูกัดเหลียงเอาเลย ฉันจะให้คุณเล่นกับคุณอีก300รอบ เรื่องย่อนวนิยายนี่คือเทพเจ้าราคาถูกที่ถูกปราบปรามมานับพันปี นี่คือสัตว์ประหลาดที่มีกำแพงเมืองหนาทึบ นี่คือผู้กอบกู้ที่มีส่วนร่วมในข้อพิพาททางโลกและยังได้รับภารกิจในการปรับรูปร่างของอาณาจักรแห่งพระเจ้าอีกด้วย ชื่อของเขาคือหยุนเฟยหยางชายผู้ไร้ยางอายปีศาจสุดเทพ ได้โปรดฉันแค่อยากจะคุยกับพี่สาวเกี่ยวกับชีวิต ฉันขอมอบหน้าที่สำคัญในการกอบกู้โลกให้คนอื่นได้ไหม เรื่องย่อนวนิยาย วันหนึ่งรอดดี้นับความสามารถที่เขาได้รับจากความตั้งใจ การโจมตีทางจิต การพรางตัว การมีสติ การควบคุมโลหะ การแช่แข็ง หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง เอมม่าก็หยุดไม่ได้ เรื่องย่อนวนิยายเฉินหลัวหยิบปากการ้อยหยวนขึ้นมา ซึ่งสามารถสร้างโลกได้ตามต้องการ ไม่ว่าเขาจะเขียนอะไรด้วยปากกามันจะกลายเป็นของจริงในอีกโลกหนึ่ง เขาเขียนแสงสว่างและโลกมีดวงอาทิตย์ เขาเขียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดในโลก ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือผู้เล่นสามารถถูกนำเข้าสู่โลกนี้ได้ ช่วยให้พวกเขาช่วยตัวเองในการวิวัฒนาการสายพันธุ์และวิวัฒนาการของตัวเองให้สมบูรณ์ ดังนั้นเชนลูโอจึงเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นเกมออนไลน์สุดฮอต ขีด เรื่องย่อนวนิยายชายหนุ่มจากเผ่ามิอาโอเว่ยที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อที่เข้มงวดของเขา จู่ๆก็กลายเป็นพ่อมดไอในวันที่เขาต้องกำพร้าพ่อจากนั้นเขาก็ได้รับความสามารถในการควบคุมหนอนยักษ์ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบแม่ของเขาที่ต่างแดนอันไกลโพ้นโดยบังเอิญ จากหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาเขาสามารถกระโดดเข้าสู่สนามประลองอันน่าทึ่งที่เป็นมหานครระดับโลกได้ จนถึงตอนนี้ เรามีชายหนุ่มผู้สืบทอดมรดกแห่งการควบคุมปีศาจโบราณจากประเทศโบราณ จากอารยธรรมตะวันตกสู่โลกอื่นเทพนิยายที่น่าสนใจได้ถือกำเนิดขึ้น เรื่องย่อนวนิยายข้ามไปยังโลกของนารูโตะมีระบบการทำธุรกรรมเพิ่มเติมสำหรับทุกสิ่ง ดังนั้นความเงียบจึงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดินทางไปที่พ่อค้าขายกระป๋อง สึนะ ชิซุกะอย่าหยุดฉันวันนี้ฉันต้องเปิดเหรียญคืนชีพให้ได้ ซินไลยัง ยาโป แม้ว่าจะมีสิ่งนี้ให้ฉันร้อยไห ซาสึเกะอุจิฮะการเปิดจะแข็งแกร่งขึ้นจริงหรือ ล้มละลายยังไงก็ต้องซื้อ อุจิฮะอิตาชิ โอดูดูเจ้าโง่ของฉัน ฉันเปิดขวดได้มากกว่าคุณเสียอีก เรื่องย่อนวนิยายปีนั้นหลินยี่ข้ามในโลกแห่งมิติที่สองใช้ชีวิตธรรมดาฉันยังคงชอบทำบางสิ่งครั้งหนึ่งเขาบีบดราก้อนบอลออกมาและเรียกมังกรวิเศษซึ่งนำความสุขมาสู่โลกเขาจับเต่าและใช้ชื่อเล่นว่าเต่าอมตะ ต่อมาอีกคนฝึกซุปเปอร์ไซย่าชื่อซุนหมอคง ครั้งหนึ่งเขาปลูกผลไม้มหัศจรรย์ไว้เป็นชุด และคนที่กินก็ไม่กล้าไปทะเลแต่กลายเป็นคนแข็งแรงกลางทะเลที่เรียกว่าผลไม้ EM ครั้งหนึ่งเขาเคยสร้างตุ๊กตายอดนิยม พวกเขากอบกู้โลกในนิวยอร์กและยังก่อตั้งทีมซูเปอร์ฮีโร่ชื่ออเวนเจอร์ เขาสร้างดาวเคราะห์จักรกลด้วยหน่วยการสร้าง และต่อมาได้ผลิตหุ่นยนต์หลายตัวโดยอ้างว่าเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ส และตำนานเหล่านี้เป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบฉาก ตุ๊กตาและตัวต่อในมือของลินอี เรื่องย่อนวนิยายนวนิยายเรื่องนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Looting Humanity ในยุคชนเผ่าโบราณโลกกว้างใหญ่และลึกลับจากการสำรวจอย่างต่อเนื่องคนสมัยก่อนตกใจมากเมื่อพบว่าพระเจ้าทรงเดินบนแผ่นดิน สัตว์วิเศษยืนสูง 10,000 ฟุต เหยียบย่ำภูเขาและทำให้แผ่นดินแตกเป็นเสี่ยงๆหลายร้อยปีต่อมาในสภาพแวดล้อมที่อันตรายนั้นมนุษยชาติได้เอาชนะสัตว์ร้ายยักษ์และสร้างอารยธรรมสุเมเรียนอันรุ่งโรจน์ในที่สุด ในวันนั้นจู่ๆสัตว์วิเศษก็ลงมาเหยียบย่ำภูเขาและแม่น้ำและทำลายล้างทั้งประเทศแผ่นดินและท้องฟ้าพังทลายเมืองต่างๆพังทลายลงพระเจ้าลงมาเพื่อลงโทษมนุษย์สำหรับบาปของพวกเขาหรือไม่ ฉันขอโทษแต่คุณเป็นแค่มดที่อาศัยอยู่ในบ้านของฉัน คุณอยู่ทุกที่และฉันเผลอเหยียบคุณตอนเดินผ่านไป นั่นคือทั้งหมดที่มีให้ เรื่องย่อนวนิยายหมอดูเป็นเทคนิคลึกลับที่อาจกล่าวได้ว่าอันตรายเพราะสามารถเปลี่ยนความหายนะและทำให้เป็นมงคลได้ ครู อย่าเอากระดาษไร้ประโยชน์เหล่านี้มาให้ฉัน คุณตอบกระดาษทดสอบเสร็จหรือยังลินคิงยินหยิบกระดองเต่าออกมา อาจารย์ผมใช้การทำนายเพื่อหาคำตอบได้ไหม ลินคิงยินปรมาจารย์แห่งการทำนายไม่ประสบความสำเร็จใน Thunder Tribation เมื่อเธอพยายามที่จะขึ้นไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอก็กลายเป็นนักเรียนมัธยมปลายลินคิงยินผู้ไม่กลัว Thunder Tribation มองกระดาษทดสอบหนาๆตรงหน้าเธอแล้วตัวสั่นเวลาผ่านไปเพียง 1,000 ปีทำไมโลกถึงน่ากลัวขนาดนี้